คุณให้น้ำทุเรียนพอดีหรือยัง คำว่าพอดีในความหมายของผมไม่ได้หมายความแค่ว่าการให้น้ำทุเรียนแบบทุเรียนไม่ตายนะครับไม่ใช่ว่าให้น้ำแค่ไหนแล้วเขาไม่ตายนะ เออหลายคนก็ <laughs> ผมเห็นมาบอก อาทิตย์หนึ่งลดเขาก็ไม่ตายนะคือในความหมายของผม ผมไม่ได้ว่า ความพอเหมาะพอดีของผมไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ตายนะครับไม่ได้ให้น้ำแบบเขาไม่ตายแต่หมายถึงให้น้ำในปริมาณที่เขาเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ โตได้ดีที่สุดสู้แดดได้ดีที่สุด โดยที่รากเขายังคงไม่เน่าอยู่นะครับ รากไม่เน่าโคนไม่เน่าพูดง่ายๆว่า ให้น้ำแค่ไหนพอดีทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีโดยที่ไม่มีโรคนะครับไม่มีโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ผมมีวิธี ง่ายๆนะครับ ผมจะบอกตอนนี้เลย ให้ดู การนอนของทุเรียนเป็นหลักนะครับ นอนคือยังไงผมจะอธิบายให้ฟัง นอนคืออาการที่ใบเขาเฉาๆนะครับใบเขาตกนะครับ ใบเขาตก อธิบายไม่ถูกนอนนะครับใบเขาจะไม่ชี้เขาใบเขาจะไม่ชันนะครับ ใบเขาจะตกลงมาใบเขาจะเฉาๆครับ มันเป็นอาการปกติของทุเรียนนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังว่าแล้ว ดูยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดู เวลาตอนนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงยี่สิบนะครับ เวลาที่ผมถ่ายคลิปนี้มา บ่ายโมงยี่สิบจริงๆผมไปถ่ายที่ต้นทุเรียนแต่ว่า มันถ่ายไม่ได้ มันถ่ายไม่เห็นนาฬิกานะครับแดดมันแรง อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบเก้าองศานะครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสององศาแดดจัดนะครับแดดจัด เที่ยงยี่สิบแล้วก็อุณหภูมิ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสององศานะครับ โอเคไปดูกันไปต่อดูยังไงครับ โอเคผมอธิบายเรื่องทุเรียนนอนไปแล้วนะครับคราวนี้ผมจะอธิบายว่าเขาควรนอนเมื่อไหร่ ทุเรียนเราถึงเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับ เมื่อทุเรียนเขานอนนะครับ เขาจะไม่เจริญเติบโตนะครับเขาจะไม่สังเคราะห์แสงไม่ปรุงอาหารไม่เจริญเติบโตนะครับไม่เหมือนคนนะครับหลับคือหลับไปเลยครับ ไม่กินอาหารไม่ปรุงอาหารเลย คราวนี้การที่อยากให้ทุเรียนเราเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เราควรให้เวลาที่เขา ตื่นขึ้นมา ปรุงอาหาร สังเคราะห์แสงให้ยาวนานที่สุดนะครับ ผมให้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับเป็นเวลาที่พอเหมาะนะครับ หมายถึงว่าให้เขานอนตอนบ่ายสองนะครับเป็นเวลาที่พอเหมาะที่สุดนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมีช่วงเวลาที่ยาวนานนะครับที่เขาจะ สังเคราะห์แสงปรุงอาหารแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีดูทุเรียนเหล่านี้นะครับแม้จะเป็นยอดอ่อนนะครับเป็นยอดอ่อนก็ยังสู้แดดอยู่ตอนนี้บ่ายโมงยี่สิบนะครับแดดจัดๆนี่แหละครับ แดดร้อนมากผม ผมว่าพยากรณ์อากาศก็คงไม่ตรงเท่าไหร่หรอกผมรู้สึกร้อนมาก คราวนี้ แล้วจะทำยังไงทำให้ทุเรียนเรานอนตอนบ่ายสองได้นะครับ การให้น้ำที่พอเหมาะ คือเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราให้น้ำทุเรียนน้อยนะครับ ทุเรียนเขาจะนอนเร็วครับ ถ้าเราให้น้ำเขาน้อยเขาจะนอนเร็วถ้าแดดแรงๆแบบนี้นะครับเหมือนวันนี้นะครับ สิบโมง สิบเอ็ดโมง เขาก็เริ่มนอนแล้วนะครับสำหรับการให้น้ำที่ไม่เพียงพอ นั่นเป็นการเสียโอกาสนะครับหยุดการเจริญเติบโตของทุเรียนเรานะครับทุเรียนเราจะโตช้านะครับ สิบโมง สิบเอ็ดโมงเขาก็เริ่มนอนแล้วแดดแรงๆแบบนี้แล้วทำยังไงเขาจะนอนบ่ายสองให้น้ำขึ้นไปอีกครับ ให้น้ำลองปรับน้ำขึ้นไปอีกครับ ลองปรับน้ำขึ้นไปอีก เขาก็จะยืดเวลานอนออกไปอีกครับปรับไปเรื่อยๆนะครับผมปรับอยู่กว่าจะเข้าที่เข้าทางก็เป็นอาทิตย์นะครับ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยปรับไปเรื่อยๆจน เวลาเขานอนเนี่ยให้มันอยู่ที่ประมาณบ่ายสองโมงนะครับ ดู อาการ ใบจุดนะครับ ใบจุดซันเบิร์นสารพัดแดดแรงมากครับใบขอบใบเลื้อยด้วยครับอากาศหนาวตอนเช้านะครับ พยายามปรับน้ำขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้เขานอนบ่ายสองนะครับ นี่คือปริมาณน้ำที่พอดีนะครับสำหรับที่ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีที่สุดนะครับมีเวลาปรุงอาหาร ยาวนานแล้วก็ มีเวลาสังเคราะห์แสงนะครับไม่รีบนอนตั้งแต่ตอนเช้านะครับแล้ว เราจะดูยังไงนะครับว่าเราให้น้ำเยอะเกินไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณให้น้ำทุเรียนเยอะจนเกินไปนะครับ เขาจะนอนแต่เช้าเลยครับ ตะเวนมาตะวันมาตะวันขึ้นนะครับตะเวนขึ้นนะครับ เขาก็ไม่ตื่นครับ ถ้าโคนต้นเขายังชื้นยังเปียกแฉะอยู่นะครับ เขาก็จะไม่ตื่นมาเลยครับเขาจะเฉาตั้งแต่เช้าเลยครับ เสียโอกาสนะครับตรงนั้นเสียโอกาสการเจริญเติบโตและมีความเสี่ยงในเรื่องของรากเน่าโคนเน่านะครับ ไม่ควรทำแบบนั้นนะครับ ให้เขานอนประมาณบ่ายสองนะครับให้น้ำตอนเช้านะครับการให้น้ำตอนเย็นสำหรับผมนะมีข้อเสียสองอย่างก็คือหนึ่งเขาเปียกชื้นผ่านช่วงเวลากลางคืนนะครับ เชื้อราจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับมีเชื้อราหลายชนิดที่เจริญเติบโตได้ดีในที่ไม่มีแสงเท่านั้น เมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสมนะครับเหมาะสมยังไง หนึ่งกลางคืนไม่มีแสงสองมีความชื้นแฉะหมักหมมเชื้อรากินกินรากแล้วล่ะครับอย่าให้น้ำตอนเย็นนะครับ สองถ้าเราให้น้ำตอนเย็นนะครับแล้วมันเปียกไปจนถึงตอนเช้าคือกลางคืนเนี่ย เวลาให้น้ำไปแล้วมันไม่มีแดดใช่ไหมครับน้ำเขาก็จะชื้น ชื้นอยู่ตรงที่โคนต้นนั่นแหละครับเปียกอยู่ตรงนั้นเขาไม่ค่อยแห้ง บางทีตอนเช้ามาเนี่ย น้ำที่เราให้เมื่อเย็นวันที่แล้วเนี่ย เขาไม่ตื่นนะครับมันเยอะเกินไปครับน้ำเยอะเกินไปเขาก็ไม่ตื่นนะครับเขาเช้าตอนเช้านะครับทุเรียนควรตื่นนอนตอนเช้าพร้อมตะวันนะครับ ใบเขาจะชูชันตั้งเลยครับสังเกตใบเลยครับใบเขาจะตั้งชี้ขึ้นเลยครับชี้ขึ้นฟ้าดูต้นนี้นะครับขนาด เกือบบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับใบยังชี้ขึ้นอยู่เลยครับ ใบยังชี้ขึ้นอยู่เลย ยังไม่นอนเลยครับยัง ยังปรุงอาหารได้ดีอยู่แม้จะมียอดอ่อนเยอะเลยนะครับ สำคัญนะครับสำคัญเข้ากับคลิปที่แล้วนะครับไปดูคลิปที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับเรื่องการรักษาใบเขียวมันสำคัญนะครับสำคัญมากครับ สำหรับการจะทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตแล้วก็สู้แดดได้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรู้สั้นๆนะครับ ลมแรงมากลมแรงมากครับ ลมแรงมากเดี๋ยวผม ไปดูพาไปดูทุเรียน สวยๆ กดไลค์กดแชร์ให้ผม เยอะๆหน่อยครับ มีเงินผมจะไปซื้อกล้อง <laughs> ผมจะซื้อกล้องที่มันเป็นกล้องจริงๆมาถ่ายวิดีโอให้ดูครับอันนี้ผมเอามือถือถ่าย มันโฟกัสช้านะครับ จะเห็นว่าตอนที่กล้องมันเคลื่อนมันก็จะลายไปหมดเลย แล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาชัดบางที บางคนก็ปวดหัวนะครับลายตา โอเคนะครับจบนะครับถ้ามีคำถามเรื่องเกี่ยวกับการให้น้ำทุเรียนนะครับ ถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับสูตรนี้ใช้ได้สำหรับทุเรียน ตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงสองปีนะครับ ผมหยุดไว้ที่สองปีก่อนนะครับหลังจากสองปีไปมันมีปัจจัยอย่างอื่นอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับขอบคุณที่อยู่กันมาครับขอบคุณครับผมขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันครับ ขอบคุณครับ